ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเจด้าอยู่ที่โรงอาหารประจำโรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยนะคะตอนนี้นะคะก็มากินข้าวเที่ยงนะคะวันนี้วันจันทร์เลิกเที่ยงนะคะ และนี่ไม่ต้องชมว่าเพื่อนสวยแล้วก็ไม่ต้องบอกให้ติดต่อเพื่อนให้นะคะเพราะว่าเพื่อนมีแฟนครบทุกคนแล้วนะคะ มีครับหมูด้วย เมื่อวานมีคนนึงบอกว่า ติดต่อเพื่อนให้หน่อย เพื่อนจะได้มีแฟนทุกคนแล้วนะคะ
กินไหม
ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกคนเลยนะคะขอบคุณอีหลีนะคะ
รู้สึกดีใจเวลาไม่มีเสียงใครมาพูด รู้สึกเหมือนว่าจะมาพูด
เจด้ามึงจำโทรศัพท์ที่มึงไปกดโทรหาแม่แล้วแม่โทรไปใหญ่ปะ มันมีอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาออกไปยัง
เขายังไม่เอาออกหรอกมึง
ทำไมหรอเป็นแล้ว
มันเป็นโทรศัพท์เครื่องใหญ่ๆไว้ใหญ่แบบติด
เขาหาได้จริง
ผนังเลยอ่ะ เออแล้วเจด้าก็โทรหาแม่ สุดยอดมีการแม่โทรเข้ามาด้วยนะ
ๆใช่เหรอ
เออ
นึกไม่ออกลืมว่าจะพูดอะไร ถ้าเกิดอยากดูเจด้านะคะอยากรู้ว่าเจด้าทำคลิปอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะก็สามารถกดติดตามได้นะคะข้างล่างเลยนะคะ
Subscribe Subscribe
หรือกดสับตะไคร้ได้นะคะ อันนี้อีบันพาตีนะคะเป็นกะหรี่ประจำห้อง5อย่ามาใกล้กะหรี่เดี๋ยวเชื้อกะหรี่จะติดนะคะอันนี้คือเราเล่นกันนะคะไม่ต้องมากินจริงจังแล้วก็ไม่ต้องมาด่าด้วยนะคะ สวย
สวยกว่าไง
แล้วก็ สามคนนี้นะคะสามสาวเรียงกันมาสาวอุบลนะคะอุบลทั้งสามคนเลยนะคะดูหน้าไว้ เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีทั้งสามคนส่วนคนนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ปักใต้นะคะอย่าเพิ่ง
เป็นคนเหนือที่ตัวดำ
จากเชียง เป็นคนเหนือที่ตัวดำนะคะอย่าว่าจะได้ว่าจะได้แพนกล้องเร็วนะคะเพราะว่า มันก็ต้องเร็วอย่างนี้แหละค่ะทำเวลานะคะสาวอุบลแต่ว่าสองคนพูดภาษาอีสานไม่ได้เพราะว่าอยู่กรุงเทพตั้งแต่เด็กนะคะแต่ว่าพ่อแม่พูดอีสานตลอดนะคะ
โอ้ยต้องพูดขนาดนี้เลยเหรอ
เอ้าเขาอยากรู้
สปีกอีสานสิเอิญ
กูก็พูดได้โอ้กู
พูดดิ
ภูมิใจที่กูพูดได้
น้ำหมดแล้วอ่ะ อันนี้มีน้ำซุปด้วยนะคะ เอาลงถ้วยตัวเอง เพื่อนๆครับมันเลิศมาก เจด้าสั่งเป็นเส้นมาม่านะคะวันนี้
ฮัลโหลได้ยินแล้ว ยังเลยป้าเมื่อวานอีกโมไม่ได้ไปเอิญให้แล้ววันนี้หนูเรียนอยู่เดี๋ยว
อืม
มึงก็ใส่เข้าไปในจานอีกแล้วเหรอ
อืม